Mitsubishi Triton นะครับ สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็น สองพันยี่สิบสอง นะครับ ป้ายแดงนะครับ หล่อไม่ต้องรอป้ายนะครับ จัดหล่อ ภายในสไตล์ไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ หล่อไม่ต้องรอป้ายนะครับ ซี เค การช่างอยุธยารังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อให้นะครับ ลายไม้คลาสสิกนะครับ นี่นะครับ หล่อๆโดนๆนะครับ ออกแบบดีไซน์มาได้เลยนะครับ ต้องการแบบไหนนะครับ ต้องการหล่อแบบไหนนะครับ ภายนอกภายในนะครับ ซี เค การช่างอยุธยานะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ยินดีดูแลนะครับ รถคันโปรด รถคันงาม รถคู่ใจนะครับ ชิ้นส่วนตรงไหนนะครับ ดูเพลินๆนะครับ ครอบสวิตช์เปิดปิด คาดเก๋กล่องเก็บของนะครับ ครอบแอร์นะครับ หน้ากากคอนโซลกลางนะครับ หน้ากากวิทยุครอบเกียร์นะครับ คอนโซลกลางนะครับ ตัวนี้ยังมีที่ทำอีกหลายที่นะครับ ชิ้นส่วนภายในนะครับ แต่ละคนจัดหนักจัดเต็มนะครับ ทำมากทำน้อยไม่เท่ากันนะครับ ลำโพง tweeter เสา เอ เสากลางนะครับ ก็มีของพร้อมติดตั้งนะครับ แล้วแต่ลูกค้าต้องการทำสเต็ปหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่งบประมาณนะครับ ป้ายแดงหล่อไม่ต้องรอป้ายนะครับ ซี เค การช่างอยุธยานะครับ รังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ control พวงมาลัย หน้ากากเรือนไม้นะครับ ชิ้นส่วนตรงไหนนะครับ รังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อให้นะครับ ซี เค การช่างอยุธยานะครับ ลายไม้ลายเคปล่านะครับ มีให้เลือกมากกว่า สิบสอง สีนะครับ ประสบการณ์การทำงานกับค่ายรถยนต์นะครับ เมืองไทยนะครับ มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ การันตีคุณภาพนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ เหนือกว่าระบบโรงงาน สองสาม ขั้นตอนนะครับ ถึงกล้าการันตีนะครับ การภายในรับประกันตลอดใช้งานนะครับ ดูเพลินๆนะครับ ยังมีที่ทำอีกหลายที่นะครับ สเต็ปนี้ก็ถือว่า จัดเต็มในระดับหนึ่งนะครับ สวยหรูดูดีนะครับ เคปล่าก็จะสวยนะครับ ดุไปอีกแบบนะครับ แต่ลายไม้นี่เปิดเข้ามานี่เตะตาต้องใจนะครับ เอาให้ถูกใจเด็ดพี่นะครับ ต้องการแบบไหนนะครับ ซี เค การช่างนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เคฟล่าลายไม้นะครับ มีให้เลือกมากกว่า สิบสอง สีนะครับ ย้ำนะครับ ชิ้นส่วนงานเคฟล่านะครับ โทนดำนะครับ ซี เค การช่างอยุธยานะครับ มีของ พร้อมติดตั้งนะครับ รอไม่ต้องรอนานนะครับ ติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับ เมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้วครับ รอรอโดนๆนะครับ ง่ายต่อการดูแลทำความสะอาดนะครับ ดูแลง่ายนะครับ ฝุ่นไม่จับนะครับ มือลูบก็ออกแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับ งานจาก ซี เค การช่างนะครับ ภายในรับประกันตลอดใช้งานนะครับ เข้ามาสัมผัสดูได้นะครับ ถามว่าทั้งคันเท่าไหร่นะครับ ย้ำนะครับ ทั้งคัน ตอบไม่ได้นะครับ แต่ละคนทำมากทำน้อยไม่เท่ากันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ Facebook นะครับ ซี เค การช่างอยุธยานะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ทางหน้าเพจนะครับ นามบัตรนะครับขึ้นไปให้นะครับ พร้อมเบอร์โทรนะครับ สแกน ไอ ดี ไลน์ นะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ปรึกษาปัญหางานนะครับ งานแก้ต่างๆนะครับ ช่วงหลังงานแก้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ต้องการทำตรงไหนนะครับ ทำมาหลายที่หรือว่าทดลองทำแล้วนะครับ มีปัญหานะครับไม่จบนะครับ ซี เค การช่างอยุธยานะครับ ยินดีแก้งานให้นะครับ ยินดีดูแลนะครับ มาที่นี่จบแน่นอนนะครับ ตอบโจทย์ทุกปัญหาคาเดียวจบนะครับ ซี เค การช่างอยุธยานะครับ หล่อๆโดนๆนะครับ ตัวนี้ถือว่า โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ ชิ้นส่วนตรงไหนนะครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ดูเพลินๆนะครับ คนที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็ดู รูปภาพที่ขึ้นไว้ให้นะครับว่า ตรงนี้อยู่ตรงไหนนะครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับ สไตล์การแต่งนะครับ ก็ ชิ้นส่วนแต่ละส่วนนะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับว่า จะทำตรงไหนบ้างสเต็ปไหนนะครับ แต่ละคนทำมากทำน้อยไม่เท่ากันอย่างที่บอกนะครับ ก็เป็นช่องทางนะครับเผื่อบางครั้งบางทีนะครับ เป็นรถรุ่นที่ท่านใช้อยู่นะครับ รถรุ่นอื่นรถต่างๆนะครับ ซี เค การช่างนะครับ รับทำทุกรุ่นทุกค่ายนะครับ ดูเพลินๆนะครับ ย้ำนะครับ เคฟล่าลายไม้นะครับ มีให้เลือกมากกว่า สิบสอง สีนะครับ ผู้จัดการดูแลนะครับ การผลิตนะครับ product นะครับชิ้นงานนะครับจาก ซี เค การช่างนะครับ ดูแลตรวจสอบถอดประกอบติดตั้งนะครับ ให้เองนะครับ คุณภาพต้องมาก่อนนะครับ ซี เค การช่างอยุธยานะครับ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะครับสโลแกนชัดเจนนะครับ ถอดประกอบติดตั้งนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับเมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ สวัสดีครับ